สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ ผมอ่ะวันเนี้ยผมแค่มาเล่น All Star เว้ย ผมว่ามันเงียบว่ะ ทำไมผมเปิดเพลงไม่ได้วะ เนอะ คือมันอาจจะเงียบๆนะคะเพราะผมไม่มีเสียงประกอบนะแต่เดี๋ยวก็มีเสียงเองแหละ คือผมอ่ะ แค่มาเล่น All Star เว้ยแต่ผมเว้ยคือวันนี้อีเวนต์คริสต์มาสผมแค่มาเล่นเฉยๆเดี๋ยวนะ เพื่อนเราบอก คือผมอ่ะอันนี้จะมา รีวิวผู้กล้าโล่นะน้องๆผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมาจากเรื่องอะไรแต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นผู้กล้าโล่เนาะ 0.5% น่ะ ผมสุ่มครั้งแรกได้ด้วยเว้ยผมไม่ได้สุ่ม spin เสริมนะเว้ยเพราะผมไม่มี Robux จริงๆผมก็มีแหละมีอยู่217 Robux แต่ผมแบบ จะเอาไว้ใช้ตอนที่ผมต้องการจริงๆไง นี่ก็ผมจะมาทำไมผมถึงแบบ คุณอาจจะคิดว่าผมดวงดีไปเปล่าวะใช่ครับผมก็ตกใจเหมือนกันผมตอนแรกผมก็งงเฮ้ย 0.5% มันคืออะไรวะ แล้วพอแบบได้ปั๊บโอ้โหผู้กาโล่6ดาว คือผมแบบไม่คิดว่าผมจะได้อ่ะผมแม่ตกใจเลยจริงๆอ่ะผมจะแค่มาเล่น เผื่อว่าผมได้โจลีนไงอันนี้ผมไม่รู้ว่าโจลีนต้องสุ่มเปล่าแต่ผมก็อยากได้โจลีนน่ะ เพราะผมชอบโจโจ้ไง นี่ผม ทำไมเข้าช้าจังวะ คือ ผมตกใจที่ 0.5 เซนนี่อะไรวะผมก็อ่ะลอง spin อีกทีที่เผื่อได้อย่างอื่นแต่มาเห็น Robux ไงผมก็เลยอ่ะไม่เอามันเปลือง โอ้ย แต่ดันไอ้ 0.5% เนี่ยมันคือของดีผมดันตัวพุกาโลมา คือตอนเนี้ยผมอ่ะ มันมีตัวใหม่เว้ยเฮ้ยว่าจะฟังคือคิงลูฟี่ เนี่ยครับมันโหลดช้า ผมขอวางเจนอสดักหลังก่อนเนาะเนี่ยคุณดูครับ All Star มือถือโหลดโคตรนานนะครับ เนี่ย ไอเวนเอ้ย ผมต้องวางเจนอสดักหลังเนาะ ไม่เวนลูกมัน ผมขอวางเจนอสดักหลังนะครับ ผมต้องวางเจนอสดักหลังก่อนเนาะ ผมจะวางผู้กาโลดักหน้าเลย ไม่สิผมต้องวางเจนอสตรงนี้อู้ เอาเป็นว่า ถ้าตังพอผมจะย้ายเจนอสแล้วกันผมต้องไปวางเจนอสตรงนั้นนะครับ จริงๆอ่ะ คือมันโหลดโคตรนานนะครับไอ All Star ในมือถือเนี่ย250ก็ได้แค่400ผมต้องรอ มาเลย ผมจะวางตรงนี้เนาะ เพราะว่าพลังยังไม่พออะ ได้ โอ้ อันนี้รู้สึกจะเป็นพวกกาโลใช่ไหม ให้ผมปิดเอฟเฟกต์อยู่ดีกว่าฮะ skill คืออะไรอ่ะ ไม่อยู่เป็นการฟาดโล่ใช่ไหม อันนี้เป็นตัว6ดาวเนาะ เป็นการฟาดโล่ลงมานะครับ skill แรก อันนี้เวลประมาณ17เนาะ เป็นการฟาดโล่ลงมาเนาะครับ เนาะครับบาดเลยนะครับ การฟาดโล่ลงมา ฮะ ผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะ ผมว่ามือผมมันมีอะไรเขียวเขียวเขียววะจริงว่ะ มือผมมันมีอะไรเขียวเขียวเขียวติดมือวะรู้ว่ามันคือไอพลังบักนี่วะมันเป็นพลังบุกาโลเปล่าอันนี้ผมไม่เคยดูนะครับผมก็ไม่รู้จักด้วยแต่ผม พอรู้อยู่ว่ามันจะเป็นน่าจะเป็นผู้กล้าโล่เนาะคือผมคุ้นๆอะแต่ผมไม่รู้จักเรื่องนี้ไง ผมก็ต้องขอโทษด้วยครับเพราะผมไม่เคยดูเนาะ skill แรกเป็นการ เอาโล่ฟาดเนาะเอาโล่ฟาดทำไมมันดูแปลกๆนะ ผมต้องวางเจนอสดักก่อนนะคะเพราะไอ้พวกนี้มันเยอะเนาะ มันฟาดลงมา ผมต้องให้แบบมันหมดก่อน เป็นการฟาดโล่ลงมาเนาะ เนี่ย skill ก็จะประมาณนี้ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ดีมากเนาะแต่ผมจะ damage แข็งแกร่งเหรอตาย เอ้าก็อัพเกรดหนึ่งขั้นแล้วไงเนี่ย ไม่ใช่ไอตอนนี้น่าจะเป็น AOE นะครับใช่ครับมันเป็น AOE เนาะ เนี่ยมือผมมันมีพลังสีเขียวๆว่ะ ผมไม่รู้นะว่ามันคือพลังอะไร เฮ้ย skill ต่อไปต้องมีแน่ เยอะจังวะ ผมขอวางเจนอสดักให้มันหมดก่อนแล้วกันเนาะ คือผมว่านะตัวเนี่ยผมว่าไม่น่ามีใครใช้หรอกแต่ผมรู้สึกว่าทำไมตัวเองเหมือนจะดวงดี คือผมคิดว่าตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้งานจริงเนาะแต่ว่าสำหรับผมอ่ะผม ตอนนี้ก็ยังเรียกว่าตัวเองยังกากเนาะ เพื่อนผมที่แบบเล่นอยู่มาเล่นเอาเป็นว่าเพื่อนๆผมที่แบบเรียนอยู่เฮ้ยวันเนี้ยผมไปตรวจ ATK มาเว้ย แล้วตอนแบบที่ผมไปตรวจอ่ะมันโคตรแบบ แสบถึงซวงอ่ะเฮ้ย skill มาละฮะ โอ้ เอา skill นี้เหรอ เป็นการเอาโล่ไปแล้วก็ระเบิดกักขังตัวข้างใน เป็นฟรีหรือเปล่า skill เนี่ย ไม่น่าใช่นะ วิเท่มากเลยอ่ะ มันมี6,000แล้ว เออใช่เอ้ายังก็น่าจะเอาช่างมันเถอะ เป็นว่าผมอ่ะวันนี้ผมเว้ยไปนี่ไปตรวจ ATK มา แล้วคือข้อไอ้คัตเติ้ลบัตอะแหย่ไว้ในจมูกผมมันแบบ ตอนนั้นคือแสบจนน้ำตาไหลเลยเว้ย สำหรับใครที่มันไม่ตรวจอะผมว่านะมัน ทรมานอ่ะ ก็ผมจะให้ผู้กล้าโล่จัดการเนาะเอาเจนอตเอาไว้ยืนเคลียร์เฉยๆแหละ เจนอตมาดักเลย ผู้กล้าโล่นี่ผมว่าน่าจะดีอยู่เนาะ แต่ยังไงผมก็น่าจะยังใช้ตัวนี้อยู่เพราะว่ามันไม่มีตัว นี้ดีอยู่อันนี้ขนาดแค่เวล17นะเว้ยผมไม่ดีนะ โอ้ ผู้กล้าโล่ มันจะเป็นเหมือนเป็นการส่งโล่เข้าไปแล้วก็เป็นการระเบิดพลังออกมาแล้วก็มัดศัตรู ใช่ไหมอันนี้ ถ้าผม เอาแล้วผมมาผิดตัวผมมาจะวางตัวนี้มันอยู่ใกล้ๆกัน เอามาช่วยผู้กาโล่เคลียร์เนี่ย โคตรเยอะเลย ต่อไป skill ต่อไปคืออะไรอ่ะ ฮะ skill ต่อไปมันก็เหมือนเดิมนี่อ๋อโอ้ อะไรอ่ะ อุ้ยอะเฮ้ยอะไรอ่ะ ทุกคนผมขอ ไปดูไกลๆนะ โอ้โห วู โอ้ skill นี้เป็นการเหมือนแบบ skill เดิมแหละครับแต่ว่าเป็นการขังศัตรูแล้วก็เรียกอะไรสักอย่างลงมาครับ แล้วก็เอาศัตรูยัดเข้าไปข้างในแล้วก็ใช้หนามข้างในแทงศัตรูที่อยู่ในนั้นครับ เฮ้ย เท่เกินไปเปล่าวะ เท่โคตรเลยอ่ะ จริงตอนหุ้ยเดี๋ยวทำไมแพงยัง คือตอนนี้มันมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะลูฟี่ เป็นลูฟี่ใหม่เนาะ เป็นลูฟี่แท้งแมน มันคือลูฟี่ไอ้อ้วนคือตอนแรกผมคิดว่าเกียร์สีซานิกแมนต้องแบบฮะทำไมต้องเอาเตียสีไปนี่วะแต่พอผมมาดูอีกทีเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้ว่ามันต้องใช้คิงลูฟี่วะ คือจริงๆแต่ก่อนมันก็มีคิงลูฟี่เนาะแต่เป็นคิงลูฟี่ที่กระจอกคือ damage มันน้อยแหละ โอ้ my god ผมขออัพบูไม้มันเยอะๆก่อนครับ จะได้นี่สบาย คือมัน ผมไม่เคยเห็นตัวอะไรที่อยู่ในทีมผม skill อลังการขนาดนี้มาก่อนอ่ะ เนี่ย คุณดูดิ เฮ้ย มันเก่งเกินไปเปล่าวะเพื่อน ผมต้องเอาเจนอนมายืนเคลียร์นะมันเยอะเกิน แหลกจี skill ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่เนาะ เอา wave 15แล้วครับ อัพขั้นต่อไป ทำไมบูว่าไม่ขายวะ อัพขั้นต่อไป หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นโอ้ผมมีตังค์แค่10,000เดียวเอง คือผมอ่ะต้องลองไปเล่นจริงจังกับเพื่อนคนหนึ่งดูครับ คนนั้นชื่อคาวโนไคอันนี้ผมไม่รู้นะว่าอ่านถูกหรือเปล่าเลยก็ช่างมันเถอะ ฮู โอเค ฮะ ทำไมผมได้เหมือนยินเสียงสายฟ้าเลย ผมขอไปวางตัวดักข้างหลังก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเด้งเลยน่ะ มันมีเอฟเฟกต์ที่มือเนาะ มันน่าจะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์พิเศษ นั่นแหละ สาเหตุที่ผมไม่ เรียก ผมไม่ลงงาน Infinity ครับ เพราะว่ามันยากเนาะ เท่เกินไปผมวะ mini boss โห ไอ้นี่มันเป็นเหมือนลูกน้องซีเซอร์ใช่ไหมแต่ผมไม่รู้นะว่าเป็นใคร เฮ้ยมึงโดนแน่ มึงตายแน่ ไปตีดิ เออ ฮะ มีเอฟเฟกต์ด้วย ยิ่งใหญ่อ่ะ ยิ่งใหญ่โคตรๆเลย เป็นว่าตัวนี้ผมว่าน่าจะค่อนข้างดีเนาะแต่ผมอัพไปถึงขั้นตันอ่ะ คลิปนี้ก็ยังไม่จบครับ ยังไม่จบใช่ครับ ยังไม่จบ เพราะว่าผมอ่ะ จะมาบอกนะว่าทำไมผมถึงดวงดีจัง ตุ้ยไม่ใช่ ผมอ่ะแบบ บอกอย่างก็อย่างอย่างเว้ยที่ถ้าใครให้คำตอบผมนี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย คือตอนนี้ผมอ่ะจะไปเอาออฟไฟเว้ย คือตัวละครของผมมันหลับเว้ยตอน ผมงงว่าทำไมมันหลับแล้วมันไม่ยอมตื่นเนี่ยมันหลับยาวเลยอ่ะมันจะปลุกยังไงอะครับ ใช่ครับปลุกยังไง ไอในด่าน Demon Slayer อะ ไอในด่านแบบในบันไดงูอะผมอยากรู้ว่าต้อง ปลุกยังไงฮะ ทุกคน ทำไมข้างหลังผมมีของขวัญวะ คนอื่นมีไหม คนอื่นก็ไม่มี อันนี้มันนก ฮะ ผมได้ snowman นะครับ snowman what the fuck แล้วมันอยู่ไหนอะ ล่าสุด แล้วผมจะเอามาทำไมวะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละ มั้งนะเดี๋ยวนะโอ้ ก็ ผมก็ได้ snowman นะครับ ผมเอา แล้วทำไมผมได้ snowman วะ จริงๆรู้สึกต้องเอากล่องของขวัญมาเปิดตรงนี้ไม่ใช่หรอ นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ต้อง ดีม อันนี้มันคืออะไรอะครับ มันต้องเอากล่องของขวัญมาเปิดตรงนั้น เฮ้ยผมงงว่ะกับอีเวนต์ใหม่ แล้วผมได้ snowman มาด้วยอ่ะ เป็นว่านะใครที่อยากได้ snowman เอ้ยแต่ snowman โอ้ย snowman ไม่ติด snowman 3ดาวเองเหรอ กระจอก ไม่ว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ ไปแล้ว ผมจะไปดู skill ต่อไปผู้กล้าโล่มีบุย <laughs> ให้คนที่ดูอยู่นะฝากกด